สำหรับสูตรนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าหน้าดำหน้าหมองคล้ำต้องลองสูตรนี้ค่ะสำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นมะนาวนะคะสำหรับมะนาวจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้เติมเป็นน้ำผึ้งลงไปอีกหนึ่งช้อนชา และใช้ตัวช่วยก็คือเป็นผงนางพญาไพรนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ไม่กัดผิวและไม่มีสารตกค้างด้วยค่ะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เนื้อครีมเขาจะเนียนและนุ่มมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นค่ะ สามารถทาเฉพาะจุดนะคะสำหรับใครที่มีฝ้ากระบริเวณไหนนะคะ ก็สามารถทาเฉพาะจุดก็ได้ค่ะ หรือจะทาให้ทั่วทั้งใบหน้านะคะ ทาทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อผงนางพญาไพรหนึ่งซองหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
สองซองสองร้อยแปดสิบเก้าบาท แถมฟรีแปรงทามาร์กอีกหนึ่งอัน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ